สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้เป็นมีดหมอด้ามไม้ฝักไม้ เก่าเก็บทุกต้นๆเลยนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมครับ ความยาว ด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้ด้ามแกะสลักเป็นพระปิดตานะครับ เก่าจนมองไม่ออกว่าทำมาจากไม้อะไรนะครับ ไม้ เนื้อแข็งนะครับ น่าจะเป็น ไม้มงคลไม้มีพุทธคุณในตัวนั่นแหละครับ เก่าเก็บเข้มขลัง เป็นมีดทรงมีด อิโต้นะครับผม ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับ จัดว่าเป็นมีดเล่มใหญ่นะครับ ดูการแห้ง การยุบตัวของไม้นะครับ ผ่านการใช้งานมา พอสมควรมาก มากๆเลยแหละครับ ดูรอยแกะสลักนะครับ สวยงามเป็นพระปิดตานะครับ เข้มขลัง เรามาชมกันข้างในกันนะครับ เป็นทรงมีดอิ โต้นะครับผม ดูใบมีดนะครับทำจากเหล็กดูผ่านการใช้งานมานะครับผม ตรงนี้ตอกเป็นรูป ช้างนะครับช้างเอราวัณหรือเปล่านะครับ สวยงามครับ ลายน่องสิงนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ความยาวของใบมีด อยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับ จัดสวยงามครับผม ผ่านการใช้งานมาพอสมควรครับ เป็นมีดพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ ถ้าไปหน่อยมีไว้ติดรถติดบ้านติดร้านค้าครับผม ติดถ้ามีไว้ที่ร้านค้าก็ เมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองติดตัวเดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ ป้องกันภัยอันตราย ทั้งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็นนะครับ ติดต่อค้าขายต่างถิ่นต่างแดนติดต่อข้าราชไอติดต่อราชการ ต่างถิ่น มีไว้ติดตัว คุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัด และสิ่งไม่ดีที่เรามองไม่เห็นนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ อยากบูชาเป็นเจ้าของ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูการเข้าคลั่งนะครับ ไม่โยกไม่คอน สมบูรณ์ครับ อยู่ได้อีกเป็นร้อยๆปีครับผม ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ